Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่แล้วสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาคิดว่าน่าจะทำไม่ใช่สอนเล่นนะ แต่ว่าเป็นลองเล่นทุกตัวละครนะ เพราะว่าผมยังไม่ชินหรือว่ายังไม่ถนัดสักตัวละครเลยนะ ก็จะเป็นลองเล่นไปก่อน โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะเริ่ม ก็คือการที่เราลองเล่นทุกตัวละครแล้วก็เราลองไปด้วยกันนะครับ ดูผมกับคนดูเนี่ยลองไปด้วยกันว่ามันเล่นเป็นยังไง หรือว่าอย่างไม่ก็เราไปเริ่มที่ตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่าสำหรับผมขอเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ก็ลองเล่นสไปเดอร์แมนที่เป็น Duelist ก่อนเลยก็ไปดูกัน โอเค มาถึงเนื้อเรื่องของ Spider-Man นะครับ Spider-Man เนี่ยเนื้อเรื่องโดยย่อนะเขาก็จะเป็นเด็กธรรมดาที่ชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับซึ่งเขาเป็นเด็ก high school ที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์และก็การถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจนะครับ โดยที่ ถ้าเป็นในหนังเนี่ยจะมี3คนแสดงนั้นจะมีเป็นโทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็จะเป็นทอมฮอลแลนด์นะครับซึ่ง สองคนแรกเนี่ยการได้รับพลังจะเหมือนกันก็คือปีเตอร์ไปทัศนศึกษาอย่างโทบี้เนี่ยจะไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์และก็การทำเขาเรียกนะ ยีนของแมงมุมอะไรอย่างนี้แหละผมจำไม่ได้ละก็โดนกัดที่มือนะครับส่วนของแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยจะเป็นการที่ ปีเตอร์ของแอนดรูเนี่ยเขาได้ทำการเข้าไปในแลบของออสคอปนะเพื่อ ไปดูงานวิจัยแล้วก็ไปเจอเกวนนะครับส่วนของทอมฮอลแลนด์เนี่ยน่าจะเป็น ไม่มีให้เห็นนะเพราะว่าเหมือนของทอมฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะได้รับพลังมาอยู่แล้วนะเหมือนแบบ คือได้รับพลังมาแล้วจะได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำว่าปีเตอร์ได้รับพลังมาไงนะก็มีประมาณนี้นะครับก็ เอาเป็นว่า Spider-Man เนี่ยมันมีหลายตัวนะมันจะเป็น Spider-Man 3ตัวหลักๆในหนังนะแล้วก็จะมีเป็น แอนิเมชันก็จะเป็น อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งก็จะเป็น Miles Morales นะครับแล้วก็ ใช่เป็น Miles Morales นะครับใช่แล้วก็จะมีเป็นผมจำได้แค่นี้แหละก็ถ้าคุณอยากดูหนังนะก็จะมีเป็น Spider-Man ของ Tobey Maguire 3ภาคนะแล้วก็เป็น The Amazing Spider-Man 2ภาคแล้วก็จะเป็น Spider-Man ของ Tom Holland ก็ ไตรภาค3ภาคเป็น Homecoming Far From Home แล้วก็ No Way Home นะครับส่วนตัวละคร Peter Parker ของ Tom Holland เนี่ยเขาได้ไปโผล่ใน หนัง MCU หลายเรื่องเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันส่วน Spider-Man เวอร์ชันอื่นๆก็จะมีเป็นพวกแบบ Spider-Man อินเดีย Spider-Man Spider-Punk Spider-Gwen Spider-Man Morales นะอย่างที่ผมบอกไปซึ่ง Spider-Man Miles Morales เนี่ยมันผมคิดว่าน่ามีตัวละครเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น Spider-Man Miles Morales นะเพราะว่า มันมี skill ที่ unique ก็คือการต่อยและเป็นไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นการหายตัวนะครับก็ใช่ แล้วก็แนะนำอีกเรื่อง2เรื่องคือ Spider-Man Into the Spider-Verse แล้วก็ Across the Spider-Verse นะเป็นแอนิเมชันใน Disney Plus ไปหาดูกันได้สนุกโคตรเลยก็มี Spider-Man มากมายนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ใช่แล้ว Spider-Man 2099 นะครับใช่เลยคนนี้แหละอ่ะมาถึงการเล่นของ Spider-Man ผมคิดว่า Spider-Man เนี่ยมันเล่นยากระดับหนึ่งเพราะว่า ไม่รู้สิ มันเป็นตัวทำ damage ระยะใกล้ แล้วก็ความยากเนี่ย 5 เลยนะ ก็คือเล่นยากแน่นอน ไม่รู้ว่ามันเป็นไงก็เราไปลองดู skill กันก่อนเลยดีกว่า ไป มาถึง skill ของ Spider-Man นะ Spider-Man เนี่ยจะเป็นตัวละครตีใกล้นะ เป็นตัวละครตีใกล้ที่เน้นการ combo ของตัวละครนะ ก็เดินเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคุณก็สามารถต่อยได้เลย combo Spider-Man จะอยู่ที่ประมาณ 3 ฮิตนะ ถ้าคุณ combo กับกลางอากาศด้วยก็น่าจะเป็น 4 หรือเปล่า
And stay down.
1 2 3 4 ทีนะครับ ถ้า combo โดยการ double jump นะครับ นี่ ส่วนคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการยิงใยแมงมุมซึ่งมี stack อยู่ประมาณ 5 stack นะครับ จะติดสถานะ slow หรือเปล่า ทำ damage taser เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะทำการ slow ไหมผมไม่แน่ใจว่า taser แปลว่าอะไร
And stay. Watch out, they're headed our way.
taser Spider Taser ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วน skill shift เนี่ยก็คือการที่ Spider-Man จะทำการสวิงนะครับ วู้ฮู้3ทีนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เห็นไหมปึ๊บ แล้วก็สามารถกด double jump ได้นะ ผมลืมบอกไป นี่ปึ๊บ double jump นะครับ ได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่า Spider-Man มันต้องมี double jump นะครับ <laughs> ตัวนี้ไม่พลาดแวบนี่ ต่อไปเป็น skill E ก็คือ skill ที่สามารถดึงเราหรือว่าศัตรูมาหาได้ โดยที่ถ้ายังไม่มี stack ของใยแมงมุมอยู่บนหัวเนี่ย มันจะทำการ
Now I gotcha!
ดึงศัตรูมานะครับ ส่วนถ้ามี stack อยู่บนหัว เราจะบินไปแทนนะครับ นี่เห็นไหม ส่วน skill F skill ถัดไปจะเป็นการ uppercut ขึ้นนะครับ
Pretty sure those are bad guys.
นี่
Fight for the good guys next time.
uppercut นะครับ หมดแล้ว ส่วน skill ติดตัวเนี่ย Spider-Man เนี่ยมันมีอยู่ 2 อย่างอยู่แล้วนะ ก็คืออย่างแรกคือ Spider Sense หรือว่าการที่มีศัตรูอยู่รอบๆเนี่ย Spider-Man จะทำการ detect ศัตรูให้นะครับ ทำไมไม่ detect ให้ Why เห็นไหมนี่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  Spider Sense มันจะเตือนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแบบสัญญาณบนหัวนิดนึงนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ passive อีกอันหนึ่งคือของ Spider-Man เป็นปกติอยู่แล้วนะ ก็คือตัวละครนี้สามารถปีนกำแพงได้ นี่ กระโดด space bar ใส่กำแพงได้นะครับ เรื่อยๆเลย แล้วก็สามารถกดคลิกซ้ายเพื่อวิ่ง เฮ้ย ผมเพื่อนบ้านที่แสนดี Spider-Man
Pretty sure those are bad guys.
โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับSpider-Man คร่าวๆนะเอาเป็นว่าเราไปโอ๊ย เดี๋ยวผมลืมบอกเกมนี้มีการ team up หรือว่าการที่ combo กับตัวละครอื่นๆได้นะครับ โดยที่เราสามารถมาดูใน combo team up ได้นะครับว่าจะเป็นการที่สไปเดอร์แมนมี combo 2 ตัวก็คือเป็น Squirrel Girl กับ Venom แล้วก็ Peni Parker นะครับ โดยที่ถ้า Spider-Man combo กับ Squirrel Girl เนี่ย Squirrel Girl จะยิงแล้วมันจะติดสถานะแมงมุมให้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูนะ
Coming at ya!
เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมเป็น Squirrel Girl ให้ก็ได้ นี่
When other people first saw my powers, they were like,
มันจะไปติดใยแมงมุมให้นะครับสไปเดอร์แมนสามารถพุ่งหลาได้เลยนะครับ
wait, a squirrel? And now they're like, <gasps> oh, I
เดี๋ยวรอให้อีกทีนะเดี๋ยวดูนะ
Someone's gotta stop Doom. I mean, Dooms. I hope there's only two.
เอ๊ะไม่มีแฮะไม่เป็นไร
Yeah.
แล้วงานก็คือของการทำ combo กับพวกเวนอมนะครับ
Pretty sure those are bad guys.
นี่ก็คือเราจะมีเรียกว่าชุดจักรกลพลังขับไล่อันนี้คืออะไรไม่รู้เรื่องนะครับก็เราสามารถเอาง่ายๆคือเราสามารถใช้ Symbiote ได้นะครับนี่กดเข้าไปกด C นะครับ
Oh, I hate this part!
มันจะทำ damage เรื่อยๆนะครับส่วน skill ultimate ของ Spider-Man เนี่ยก็คือการที่โดดลงไปแล้วกด Q นะครับ Spider-Man จะทำการ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Spider-Man จะตะโกนบอกว่า อย่าเรียกอาจหาเรื่องกับ
Once I get you stuck,
The Amazing Spider-Man นะครับแล้วก็ทำการยิงใยไปรอบๆนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับ
game over. Yeah.
skill ต่างๆของ Spider-Man นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่า Spider-Man เนี่ยสำหรับผมมันเล่นยากหรือเปล่าก็เราไปลองดูกันเลยดีกว่าไป เฮ้สวัสดีผมเพื่อนบ้านที่แสนดี
Cool, right?
Spider-Man สวัสดีครับผมชอบการที่ Spider-Man เขาห้อยหัวมากเลย Spider-Man จริงๆตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นทั่วไปแล้วก็ขวัญใจมหาชนนะครับน่าจะใช่เพราะว่ามันเท่นะตัวละคร Spider-Man เอาละเราไปลุยกันเลยดีกว่าผมจะไม่ใช้คำหยาบนะเพราะว่า Spider-Man เขาเป็นคนไม่หยาบคายนะครับ
Anybody who has the chance can be a hero.
เรามี team up เป็น Venom นะแล้วก็เป็นโอ้
I believe that.
Squirrel Girl ด้วยเหรอผมบอกเลยว่าเจ๋งแน่นอน
30 seconds before you attack. Get ready.
เฮ้สวัสดีเอ็ดดี้ไม่เจอกันนาน เลยเวนอม
You know how you have all the powers of a spider
ด้วย นี่
and all the powers of a man?
พิวพิว
Just like you have all the powers of a squirrel and all the powers of a girl. So...
ตัวละครพวกนี้ เวลาเราเจอกันใน
So here's a question I don't want the answer to.
เกมเราจะมีการคุยกันด้วยนะครับ เห็นไหมในสไปเดอร์แมนมัน
If I can summon an army of rodents to obey my every command,
จะคุยกับ Squirrel Girl นะอย่างแบบ เฮ้พลังเธอมันก็คือการที่เรียกคุยกับลอกใช่
The battle starts in
ไหม
Don't even finish that question.
5, 4, 3,
The thought alone is going to give me nightmares for weeks.
2, 1.
ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า
All you need to do is capture the mission area.
ไป
No, that's no.
Got it?
Thank you. I shouldn't have
ถ้าเสียงมันสะท้อนขออภัยนะผมไม่ใส่หูฟังนะครับ
asked. I shouldn't have even thought it. I shouldn't have pictured it. I'm sorry for picturing it. This is my fault.
ผมคิดว่าตัวผมน่าจะเป็นการตัวล้วงตัวสาย
I'm gonna do a lap.
support ไหม
Oh, can I wash my brain?
ผมขอลองหน่อยแล้วกันนะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวพวกนี้เท่าไหร่ยาฮูผม ไม่ค่อยเป็นนะ
A nice deep freeze.
ถ้าเล่นอ่อนก็ขอโทษนะ
That one hurts. Looks like the mission area is yours to capture now.
เอ๊ะตัว support ไปไหน ผมไม่มี support เหรอ
Better than Aunt May's chicken soup. That's a problem.
The mission area is yours.
But also I feel more comfortable.
ผมต้องหาตัวไม่ใช่วูล์ฟเวอรีนสิ
That hit the spot.
ว้าวดีจัง
Spider Fist is ready to punch.
เฮ้ย
Oh, I hate this part. Watch out, they're headed our way.
โอเคโลกิเสร็จไปหนึ่งแล้ว เอาละทุกคน ผม แท็กมือหน่อย ไม่มีเลยฮะ ไม่ เป็นไร
That's a problem, but also I feel more comfortable.
เย้
Oh, you went down pretty hard.
โทษที
Spider Fist is ready to punch.
เฮ้ย
Control lost!
Yeah.
เฮ้ยพี่กงเล็บยาวว้าว
That hit the spot.
ยูฮูอาจจะมึน หัวนะผมขอโทษที
We are undefeatable!
Feeling good.
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแมนทิสหรือเปล่าเว้ย
It's free.
ไม่น่าใช่นะผมเอาโลกิดีกว่า แมจิกนะครับ โอ้โดนหลับโดนหลับโดนหลับเดี๋ยว
People forget how tough Spidey is.
Control seized!
แมกนีโต้จะไปไหน
Double KO!
And stay down.
You've captured more than half of the mission area.
นี่นะ ตัวโลกิเนี่ยเราควรทำลายตัวปลอมด้วยนะเพราะว่า
Keep going.
Spider Fist is ready to punch.
มันจะยิงได้ด้วยนะครับตัวปลอมมันอะ แรงมากด้วย ไปไหน โลกิลาฟิสัน ตัวปลอมตรงหลังปะ ระวังด้วยนะครับตัวโลกิมันแรงมาก
A nice deep freeze.
แล้วก็ เมจิกตัวนะตัวที่วับไปวับมาเห็นไหมเมื่อกี้
I'm hurt.
เฮ้ยทำไมตอนนี้ผมเล่นได้ปกติผมเล่นสไปเดอร์แมนไม่เป็นเลยนะ
It's the grand
Gonna get sticky. Don't mess with the amazing Spider-Man!
KO!
อย่าได้เรียกอาจถือกับ The Amazing Spider-Man
They got the drop on you!
ว้า ว ผมต้อง ไปจ้วงตัวข้างหลัง โอ้ดีเจไม่กลืนผมเข้าด้วย
Taken down.
สวยมากเจฟ
That's right.
แต่ก็ไม่ไปสักที
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Oh, you went down pretty hard.
สไปเดอร์แมนต้องโดดบ่อยๆนะผมคิดว่าน่าใช่
Double KO!
เฮ้ย
We're finding our groove.
ฮ่าฮ่าเนี่ยแหละสไปเดอร์แมน โอ้ผมยังไม่ตายเลยฮะผมรู้สึกเล่นได้ยังไง
Someone's gotta stop Doom. I mean, Dooms. I hope there's only two.
ชิบผมไม่ได้ปีนกำแพงเลยผมเดินอย่างเดียว
30 seconds before you attack. Get ready.
อ้าว ไม่เป็นไรเรามีเวนอมก็ยังดีนะเพราะว่า skill ของ symbiote เนี่ยมันดีกว่านะเพราะว่ามันสามารถกันปีเตอร์ ได้ด้วยนะครับนี่ คือมันกันให้เลยอ่ะกันได้แน่ๆแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องนะครับแล้วก็แรงด้วย จริงๆปีเตอร์น่าจะมี skill ที่สามารถดึงตัวไปได้นะผมคิดว่าน่าจะมีนะอยากให้มีมากเลยอะ
2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
ไปเลยดีกว่า
Honestly, I didn't like snow growing up. <laughs> Halmoni always
ผมคงต้องหาตัวที่เป็นตัว support แล้วก็ทำการจัดการใช่ไหมใช่เหรอมั้งผมอยู่ไหนนี่
I can just about see how this thing. Watch out, they're headed our way.
ผมเจอวูล์ฟเวอรีนผมไปดีกว่า ตัววูล์ฟเวอรีนอย่าพึ่งวูล์ฟเวอรีนอย่า
Looks like the mission area is yours to capture now.
Their power.
ผมผิดเองแหละที่ผมเดินเล่นนะครับนี่โหเราจะตายหมดแล้วเหรอ
Now, a disappearing act.
And stay down.
โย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
They captured the mission area.
หาไม่เจอดิหาเจอเปล่า
That hit the spot.
อะไรหาเจอหรือเปล่าโลแกน
We are undefeatable.
เฮ้ยไม่ได้อะมันฮิวอยู่เว้ย
I like the cold.
ผมเดินลงมาโด่งๆเลยเฮ้ยเรา conquest ไม่ได้เหรอ
Do better this time.
ไปบ้างละผมไม่ชอบการที่มันใหญ่แล้วมันติดฉากมากเลย
Their team's capture progress.
combo ก็ไม่มากเท่าไหร่นะก็กระโดดเฮ้ยสไปเดอร์แมนมันโอเคผมได้จุดแคมป์แล้ววันด้าไปไหน
Pretty sure those are bad guys. Spider Fist is ready to punch. Don't mess with the amazing Spider-Man!
ฮะเกือบตายเราต้องคอยทำตัว damage มันแรงๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น
Needed that, thanks.
I gotta do better this time.
A nice deep freeze.
โอเคผมพอเข้าใจการทำงาน skill shift แล้วแค่เราพุ่งไป
We are mission area. Keep going.
โอ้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 
Need some help.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเล็งก่อน
Watch out, they're headed our way.
Control lost.
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
I gotta do better this time.
It's the grand
โอ้ยผมไม่ชอบเลยอะสไปเดอร์แมนหยุดทำอย่างนี้ทักที
Control seized.
Oh, you went down pretty hard.
Control lost. They've almost got it.
ยาฮูเอ้ยบินได้
That put some pep in my step.
ว้า ยิงไม่โดนอะดิยิงไม่โดนอะดิยิงไม่โดนอะดิ
Yeah, that was me taking down
Control seized.
เฮ้ยนั่นมันตัวของเมจิกปะผมต้องไปซัดฮอกอายอ่ะ
The area's almost yours.
อยู่ไหนเอ่ยวันด้า
It's okay.
ทำอะไรจ้าหล่อน
You need me. I should be singing lullabies.
หุยหุยหุยวันด้าเปิดตีนะผมต้องหลบก่อนเมื่อกี้งั้นตายแน่
Problem. But also I feel
Better than they are.
Now I gotcha.
เฮ้ย
And stay down.
โอเค โอ้ย ทำไมมันนาฬิกาดังตอนนี้
Powers are mine!
Spider Fist is ready to punch.
โอเคผมว่าชนะนะสองตาแล้วชนะเนี่ยวู้โคตรมันเป็นตาแรกที่ผมเล่นสไปเดอร์แมนเป็นเลยเนี่ย
Another Big victory! Big win!
ไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไร รอดู MVP ของตัวเองดีกว่าว่าผมจะได้ยังไงนะครับ มันจะทำให้มันสวยไหม ฮ่า สนุกนะ ผมรู้วิธีการเล่นละ พอเล่นเป็นละ ไหนผมขอดู MVP หน่อยซิว่าของผมอยู่ตรงไหน ให้ดูอะไร จุดนี้ผมเล่นมั่วมากเลย
You can count on me. Yeah.
ได้อยู่มั้ง
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โอเค โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการลองเล่น Spider-Man นะครับ ก็เพื่อนบ้านที่แสนดีคนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่เล่นสนุกแต่ว่าต้องไปฝึกการเล่นหน่อยนะ เพราะว่าตัวละคร Spider-Man เป็นตัวที่คลุกวงในแล้วก็ทำการ เข้าไปทำการทำ damage ตัวละคร แนวหลังซะส่วนใหญ่นะผมคิดว่านะ เพราะว่า damage เขาแรงมากๆ แล้วก็การเล่นเนี่ยยากมากๆเลยนะครับ ก็ สามารถไปลองเล่นก็ได้สำหรับตัวละคร Spider-Man นะครับ แล้วก็ ในเดือนมกราเนี่ยผมจะบอกว่าเกม Spider-Man Marvel Spider-Man 2 จะลง PC แล้วผมก็รอทำด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรอติดตามชม Spider-Man 2 ในช่องผมด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ก็แล้วเจอกันในตัวละครถัดไปว่าผมจะลองเล่นตัวละครอะไรก็ ไหนดูซิว่าผมจะไปไงดี เอาเป็นว่าผมจะลงมาเป็น strategy แล้วกัน เอาเป็นว่า Damage Support Tank วนไปนะครับ ก็ จะเป็นตัว Adam Warlock ก่อนเลยนะครับ ก็แล้วเจอกันในตัวต่อไปตัวหน้าว่าจะเป็นตัว Adam Warlock ว่าจะเล่นยังไงก็ แล้วเจอกันในตัวละครหน้าสำหรับตัวละคร Adam Warlock นะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันในตัวละครหน้านะครับ เพื่อนบ้านที่แสนดีทั้งหลายบ๊ายบาย